แล้วก็ตีไข่ ให้เป็น ตีไข่เอาเครื่องเอาอะไรใส่แล้วไข่ตุ๋นนะคะ แล้วเราก็ แล้วก็ ไข่ก็ แล้วก็ตีไข่ ให้เป็น ตีไข่เอาเครื่องเอาอะไรใส่แล้วไข่ตุ๋นนะคะ แล้วเราก็กรองอยู่สองรอบ เวลานึ่งนะคะเราไม่ต้องนึ่งไฟอ่อนเอ้ยไม่ต้องนึ่งไฟไฟแรงนะคะนึ่งแบบอ่อนๆอย่างนี้ ป้าจ้ะ ต้องทำมันป้าทำไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นนี่เราต้อง ไข่สามสิบฟอง โอ้ย มันจะไม่มีฟองอากาศนี่ นี่ป้านึ่ง นึ่งแบบป้าทำไม่มีคนเลี้ยงอาหารจ้าป้าทำไข่ตุ๋น พอเราคนไข่ตุ๋นแล้วเติม เครื่องเติมอะไรลงไปแล้วแบบใหญ่ๆชนใบกะเพราเนี่ยนะคะ เนี่ยทำแบบนี้ค่ะนี่ ไก่ตุ๋นเนื้อเนียนเนื้อเด้ง เด็กๆตัวเท่าไหร่ลูก
สี่โลสิบสาม
เนี่ยค่ะ
สิบสาม
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นป้าวันนี้
อืมไม่เสร็จยังเนี่ย
น้ำเจ็ดหลอก <coughs> เจ็ด <coughs> ป้าจ้ะ ต้องทำมันป้าทำไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นนี่เราต้อง ไข่สามสิบฟอง น้ำ น้ำก็เจ็ด ไข่สิบห้าฟองน้ำไข่คนค่ะ ใช้คนเอา น้ำ น้ำก็เจ็ด ไข่สิบห้าฟองน้ำ น้ำ น้ำก็เจ็ด ไข่สิบห้าฟองน้ำ
อืมไม่เสร็จยังเนี่ย
น้ำเจ็ดหลอก <coughs> เจ็ด
อืมไม่เสร็จยังเนี่ย
น้ำเจ็ดหลอก <coughs> เจ็ด <coughs> ฟองอยู่สองรอบ เวลานึ่งนะคะเราไม่ต้องนึ่งไฟอ่อนเอ้ยไม่ต้องนึ่งไฟไฟแรงนะคะนึ่งแบบอ่อนๆอย่างนี้ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร จ้ะ โอ้ย จามผัดกะเพราจ้ะนึ่งไฟอ่อนอย่างนี้เลยค่ะ ตอนแรกเราต้อง ต้มไฟให้เดือดค่ะอุ้ยต้มน้ำไม่เดือดก่อน แล้วเอา ไม่เผ็ดค่ะน้องเด็ก ไข่ตุ๋นค่ะ ไข่ตุ๋นนะคะป้าใส่แล้วจ้ะ ไข่ตุ๋นป้าจ้ะ ต้องทำมันป้าทำไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นนี่เราต้อง ไข่ทานติฟองแบบใหญ่ๆชนใบกะเพราเนี่ยนะคะ เนี่ยทำแบบนี้ค่ะนี่ ไข่ตุ๋นเนื้อเนียนเนื้อเด้ง
ให้เธอไปให้อ่ะ แววเหรอไม่
เนื้อเด้งไง พี่น้องจ๋า กะเพรา แล้วก็ป้าไป น่ากินนะคะเนี่ยเสร็จแล้ว เจ็ดร้อย มิลลิลิตร จ้ะ โอ้ย จามผัดกะเพราจ้ะ แล้วก็ ผัดกะเพราเด็กๆตัวเท่าไหร่ลูก
สี่โลสิบสาม
นี่ค่ะ
สิบสาม
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นป้าวันเผา ไม่เผ็ดค่ะน้องเด็ก ไข่ตุ๋นค่ะ ไข่ตุ๋นนะคะป้าใส่แล้วจ้ะ ไข่ตุ๋นฟองอยู่สองรอบ เวลานึ่งนะคะเราไม่ต้องนึ่งไฟอ่อนเอ้ยไม่ต้องนึ่งไฟไฟแรงนะคะนึ่งแบบอ่อนอ่อนอย่างนี้ นึ่งไฟอ่อนอย่างนี้เลยค่ะ ตอนแรกเราต้อง ต้มไฟให้เดือดค่ะอุ้ยต้มน้ำไม่เดือดก่อน แล้วที่เหลือป้าตุ๋นนะคะเนื้อ เนื้อมันจะเนียนนะคะเนี่ย นึ่งไฟอ่อนอย่างนี้เลยค่ะ ตอนแรกเราต้อง ต้มไฟให้เดือดค่ะอุ้ยต้มน้ำไม่เดือดก่อน แล้วเราก็มาหลีไฟ เสร็จแล้วเราก็มาตุ๋นไข่นี่ นี่ไข่ที่เหลือป้าตุ๋นนะ ไข่ที่เหลือนะคะ เอา ไม่เผ็ดค่ะน้องเด็ก ไข่ตุ๋นค่ะ ไข่ตุ๋นนะคะป้าใส่แล้วจ้ะ ไข่ตุ๋นแล้วก็เอามากรองนะคะกรองด้วยกระชอนนะ วิธีทำไม่ได้ กรองด้วยกระชอนนะคะวิธีทำ เราไม่ต้องตีป้าทำไม่มีคนเลี้ยงอาหารจ้ะป้าทำไข่ตุ๋น พอเราคนไข่ตุ๋นแล้วเติม เครื่องเติมอะไรลงไปแล้วมีแต่ซอสหอย ใส่น้ำเจียวน้ำตาลหน่อยหนึ่งค่ะ แห้งๆนะคะเนี่ยแห้งๆเราก็มาหลีไฟ เสร็จแล้วเราก็มาตุนไข่นี่ นี่ไข่ที่เหลือป้าตุนนะ ไข่ที่เหลือนะคะ ฟองอยู่สองรอบ เวลานึ่งนะคะเราไม่ต้องนึ่งไฟอ่อนโอ้ยไม่ต้องนึ่งไฟไฟแรงนะคะนึ่งแบบอ่อนอ่อนอย่างนี้ เจ็ดร้อย มิลลิลิตรจ้ะ โอ้ย จามผัดกะเพราจ้ะ พี่น้องจ๋า กะเพรา ผัดกะเพราป้าจ้ะ น่ากินนะคะเนี่ยเสร็จแล้ว น้ำ น้ำก็เจ็ด จนไข่สิบห้าฟองน้ำ โอ้ย มันจะไม่มีฟองอากาศนี่ นี่ป้านึ่ง นึ่งฟองอยู่สองรอบ เวลานึ่งนะคะเราไม่ต้องนึ่งไฟอ่อนโอ้ยไม่ต้องนึ่งไฟไฟแรงนะคะนึ่งแบบอ่อนอ่อนอย่างนี้ ไข่ที่เหลือป้าตุ๋นนะคะเนื้อ เนื้อมันจะเนียนนะคะเนี่ย นึ่งไฟอ่อนอย่างนี้เลยค่ะ ตอนแรกเราต้อง ต้มไฟให้เดือดค่ะอุ้ยต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วเจ็ดร้อยมิลลิลิตรจ้ะ โอ้ย จามผัดกะเพราจ้ะไข่อะคนค่ะ ใช้คนเอา พี่น้องจ๋า กะเพรา ผัดกะเพราป้าจ้ะ น่ากินนะคะเนี่ยเสร็จแล้ว เนียน ไข่ตุ๋นป้าเนียนนะคะ ฟองอยู่สองรอบ เวลานึ่งนะคะเราไม่ต้องนึ่งไฟอ่อนโอ้ยไม่ต้องนึ่งไฟไฟแรงนะคะนึ่งแบบอ่อนอ่อนอย่างนี้ ป้าจ้ะ ต้องทำมันป้าทำไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นนี่เราต้อง ไข่สามสิบฟอง
ให้ทำไม่ได้อ่ะ แววเหรอไม่
เนื้อเด้งไง นึ่งไฟอ่อนอย่างนี้เลยค่ะ ตอนแรกเราต้อง ต้มไฟให้เดือดค่ะอุ้ยต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วเอา ไม่เผ็ดค่ะของเด็ก
เจ็ดสิบ
ไข่ตุ๋นค่ะ
สี่โตสิบสาม
ไข่ตุ๋นงานป้าเสร็จแล้วจ้ะ ไข่ตุ๋นเนียน ไข่ตุ๋นป้าเนียนนะคะ ไข่ตุ๋นป้าจ้ะ เดี๋ยวลูกแม่ เอา เอาถาดออกมาทีลูกถาดออกมาค่ะ
ชาตัวแล้ว ในเลขสิบห้า
เจ็ดร้อยมิลลิลิตรจ้ะ โอ้ย จามผัดกะเพราจ้ะป้าทำไม่มีคนเลี้ยงอาหารจ้ะป้าทำไข่ตุ๋น พอเราคนไข่ตุ๋นแล้วเติม เครื่องเติมอะไรลงไปแล้ว น้ำ น้ำก็เจ็ด จนไข่สิบห้าฟองน้ำเด็กๆตัวเท่าไหร่ลูก
สี่โลสิบสาม
นี่ค่ะ
สิบสาม
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นป้าวันนี้ แห้งวันนี้ทำ อันนี้ให้ครูค่ะ โอเคเสร็จแล้วนะคะผัดกะเพราปลาเนียน ไข่ตุ๋นป้าเนียนนะคะ
อืมแม่เสร็จยังเนี่ย
น้ำเจ็ดหลอก เจ็ด
ให้ทำไม่ให้อ่ะ แววเหรอไม่
เนื้อเด้งไง ฟองอยู่สองรอบ เวลานึ่งนะคะเราไม่ต้องนึ่งไฟอ่อนเอ้ยไม่ต้องนึ่งไฟไฟแรงนะคะนึ่งแบบอ่อนๆอย่างนี้ เอา ไม่เผ็ดค่ะของเด็ก
เล็กเล็กสิบห้า
ไข่ตุ๋นค่ะ
สี่โลสิบสาม
ไข่ตุ๋นงานป้าแต่ละจ้ะ ไข่ตุ๋นฟองอยู่สองรอบ